นี่มิลินไปจ่ายตลาดหน่อยนะ อย่าให้หายล่ะ โอเคไหม อันนี้ดีกว่า น่ะ ก็กำลังจะไปจ่ายตลาด มาเราจะไป เฮ้ยถ้างั้นเอามานี่เลยเดี๋ยวฉันไปจ่ายเอง เอามาสักพัน พันเดียว เออ โอ๊ยเธอจะไปจ่ายก็ไปจ่ายเลยฉันจะนอนเนี่ย แม่บ้านอะไรไม่ได้เรื่องเลย ไปจ่ายตลาดสิ อะแป๊บนึง นี่แม่บ้านวันนี้เธอจะต้องเรียนไม่ใช่เหรอ นี่แม่บ้านสนใจฉันหน่อยสิอันนี้การบ้านของเธอที่คุณครูสั่งและฉัน มี iPad พอดีเลยฉันจะให้เธอยืมนะและเธอต้องคืนฉันด้วยล่ะ เอา iPad ไป เธอต้องเรียนไม่ใช่เธอต้องเรียนไม่ใช่เหรอ แม่บ้านคนนี้ไม่สนใจเรียนเลยเอามาเดี๋ยวฉันทำให้เอง แค่นี้ก็ไม่สนใจเรียนโอ้ ทำไมฉันต้องมาทำการบ้านแทนแม่บ้านด้วยเนี่ย ไม่ใช่หน้าที่ฉัน
ไอ้คนบ้า
นี่แม่บ้าน นี่ยามิลิน นี่ โอ้ย ยามิลิน